เหรียญกระสาบในสมัยรัชกาลที่เก้า วันนี้นะครับก็มีเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งมานำเสนอให้ชมนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่ง พระเศียรใหญ่รุ่นแรก จำนวนการผลิต สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่รุ่นแรกนะครับจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ผลิตน้อยกว่าเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่ง ตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณ ด้านล่างนะครับมีโลหะเนื้อเกินคล้ายเรือนะครับ วันนี้ก็จะมาส่องเหรียญให้ชมนะครับ เริ่มจากเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกติ ตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าห้าหนึ่ง ด้านล่างเหรียญนะครับมีตัวเลขสิบไทยตัวเลขสิบอาราบิก เหรียญต่อมานะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่นะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณนะครับ นะครับด้านล่างนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่มีโลหะเนื้อเกินนะครับอันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่ง พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับวันนี้ก็มาส่องเหรียญให้ชมนะครับ นะครับพลิกเหรียญมานะครับตรงกลางเหรียญพระปรางวัดอรุณนะครับ นะครับสังเกตนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีโลหะเนื้อเกินนะครับไม่ใช่เรือนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กนะครับมีโลหะเนื้อเกินนะครับ ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับมีโลหะเนื้อเกินคล้ายเรือแบบนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อเหรียญพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท ถ้าเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ขยายขึ้นมานะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งมีโลหะเนื้อเกินคล้ายเรือนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ต้องส่งมาขายนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ด้านข้างกรอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ บัดนี้นะครับก็มีเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งมานำเสนอให้ชมสามเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ สังเกตนะครับเหรียญนี้นะครับ ไม่มีโลหะเนื้อเกินนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับ ไม่มีโลหะเนื้อเกินนะครับ เหรียญนี้นะครับมีโลหะเนื้อเกินนะครับคล้ายเรือนะครับ พลิกมาด้านหน้านะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับที่มีโลหะเนื้อเกินนะครับส่วนใหญ่ก็จะพบเจอในเหรียญสิบบาท พระเศียรเล็กนะครับ นะครับมาชมกันอีกครั้งนะครับสังเกตนะครับเหรียญทางซ้ายนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กรุ่นสุดท้ายนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่นะครับรุ่นแรกนะครับ จำนวนการผลิตน้อยกว่าพระเศียรเล็กนะครับ จำนวนการผลิต สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่น เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทมีโลหะเนื้อเกินคล้ายเรือนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมเฉพาะกลุ่มนะครับ กระแสไม่แรงนะครับไม่นิยมกว้างขวางนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับมีโลหะเนื้อเกินนะครับ นะครับมีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอได้บ่อยนะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่ง เป็นพระเศียรเล็กนะครับมีโลหะเนื้อเกินนะครับพบเจอบ่อยนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าห้าหนึ่ง เป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะครับเหรียญต่อมานะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่รุ่นแรกนะครับ นะครับสังเกตด้านล่างนะครับจะไม่มีโลหะเนื้อเกินนะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับไม่มีโลหะเนื้อเกินนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ